สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM เก้าสิบห้าจุดห้า เสนอข่าวท้องถิ่น
จังหวัดสตูลเปิดมินิธัญญารักษ์โรงพยาบาลท่าแพรับผู้หลงผิดกลุ่มผู้ใช้ยาเสพติด ผู้เสพและผู้ติดยาเสพติด เข้ารับการบำบัดรักษาให้กลับไปเป็นคนดีของสังคม ติดตามรายละเอียดจากผู้สื่อข่าวค่ะ
วันนี้ที่โรงพยาบาลท่าแพอำเภอท่าแพจังหวัดสตูล จังหวัดสตูลโดยเขตสุขภาพที่ สิบสอง กระทรวงสาธารณสุข เปิดมินิธัญรักษ์เพื่อรับผู้ใช้ยาเสพติด ผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดหรือสารเสพติดเข้ารับการบำบัดรักษาในสถานพยาบาล โดยมีนายชูชีพธรรมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายแพทย์สมบัติผดุงวิทย์วัฒนา สาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่ สิบสอง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลในจังหวัดสตูลนายอำเภอท่าแพ หัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีเปิด นายแพทย์พันเชษฐ์บุญช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าแพเปิดเผยว่าจากนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย โดยการจัดตั้งมินิธัญรักษ์เพื่อรับผู้ใช้ยาเสพติด ผู้เสพ และผู้ติดยาเสพติดหรือสารเสพติดเข้ารับการบำบัดรักษาในสถานพยาบาลตามนโยบายควิกวิน หนึ่งร้อย วันของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อรองรับผู้ป่วยยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสตูล โดยให้การบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ใช้ยาและสารเสพติดด้วยการบำบัดรักษาระยะกลาง หรือการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพระยะยาว ร่วมกับโรงพยาบาลศูนย์ และโรงพยาบาลทั่วไปที่มีศักยภาพ สามารถบำบัดรักษาระยะเฉียบพลัน กึ่งเฉียบพลัน อย่างครบวงจร โดยในพื้นที่จังหวัดสตูลจัดตั้งมินิธัญรักษ์ที่โรงพยาบาลท่าแพ ซึ่งมีการให้บริการจำนวน ยี่สิบห้า เตียง เข้ารับการบำบัดรักษาในสถานพยาบาลเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อย วัน หรือ สาม เดือน จนมีอาการดีขึ้น และสามารถเข้ากลับสู่สังคมได้ตามปกติ อนุชาหมัดอดัม สวทสตูล รายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สตูล